ไม่ซูมไม่ได้ ไอซ์อภิษฎากับแฟชั่นชุดตาข่าย ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดัง ไอซ์อภิษฎาเครือคงคา หลังจากที่ได้ใช้ชีวิตกับสามีชาวฝรั่งเศส ก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าน้องเลอา ซึ่งไอซ์แม้ว่าจะกลายเป็นคุณแม่แล้ว ก็ยังคงสวยแซ่บสุดเซ็กซี่มากๆอีกด้วย คนอะไรก็ไม่รู้หน้าสวยแถมหุ่นเป๊ะปังอย่างกับไม่เคยตั้งท้องคลอดลูกมาก่อน ล่าสุดไอซ์ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัว อวดชุด costume รัดรูปดีไซน์ชวนว้าว ที่เผยให้เห็นสรีระทรวดทรงเน้นๆ ทั้งท่อนบนและท่อนล่าง ตัวผ้าที่ถูกออกแบบคล้ายตาข่ายทั้งชุด บอกเลยว่าออร่าทะลุทะลวง ได้เห็นสัดส่วนกันแบบเต็มๆตา ไม่ต้องซูมกันเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาหนุ่มๆหลายคนใจสั่นหวิวไม่น้อย คุณแม่ไม่อ่อนโยนอีกแล้ว